สวัสดีครับ สวัสดี FC หน้าช่องทุกท่านครับ สวัสดีทุกช่องทางของเสือปื๊ดครับ พบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยทุกๆวันครับในการวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอลน่าเชียร์วันละ1คู่ครับ ในวันนี้ครับ ในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 2567 นะครับ ส่วนท่านใดดูคลิปนี้แล้วครับ อยากจะได้เพิ่มเติมครับ อยากจะเข้ามาเข้าร่วมในครอบครัวสีเขียวนะครับของเสือปื๊ดนั้นไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้ทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับ หรือตรงคอมเมนต์หรือตรงปกคลิปก็ตามทีครับ อย่าลืมนะครับรหัส 7 ตัวนะครับ ในกลุ่มแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V ตัวเน้นตัวคัดผลงานค่อนข้างดีนะครับ รวมไปถึงครับที่แน่นอนที่สุดเลยครับในเรื่องของตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำตลาดสดสูงหลังนั้นนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับ 17-18 ไม้เข้านะครับ เข้าวินกันทั้งหมด 16 ไม้พลาดไป 2 ไม้บวกลบคูณหารโอ้โหหวานชื่นหวานเจี๊ยบสดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับ ตรงใต้คอมเมนต์นะครับหรือตรงปกคลิปตกหน้าโปรไฟล์ก็ตามทีครับแล้วพบกันในกลุ่มครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะครับผมแล้วพบกันนะครับโอเคครับค่ำคืนนี้ครับมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันหนึ่งคู่ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังคึกคักกันเลยนะครับวันเสาร์ค่ำคืนฟุตบอลเยอะแยะมากมายเนี่ยผมพาไปดูในศึกใหญ่ศึกสำคัญครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับในฟุตบอลโอลิมปิกหญิงรอบ 8 ทีมครับในคู่การลงเล่นของทีมชาติสเปนอยู่ 23 ปีพบกับทางด้านของโคลัมเบียอยู่ 23 ปีก็ต้องบอกว่าครับมาเริ่มจากทางด้านของทีมชาติสเปนทีมชาติสเปนนั้นทำผลงานได้ยอดเยี่ยมร้อนแรงจริงๆ 3 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับก่อนจะมาถึงรอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเก็บไปได้ 9 คะแนนเต็มนะครับ9คะแนนเต็มโดยนัดล่าสุดนั้นก็ทุบทางด้านของบราซิลไปขาดลอยเลยจริงๆนะครับแบบสู้ไม่ได้เลยครับ2-0นะครับ3นัดที่ลงเตะลงฟาดแข้งในรายการนี้นะครับก่อนที่จะเข้ามาอยู่รอบนี้ก็ทำประตูไปทั้งสิ้นทั้งหมด 5 ลูกครับเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวนี่คือฟอร์มอันร้อนแรงทางด้านของทีมชาติสเปนหญิงอยู่ 23 ปีนะครับ ขยับมาดูทางฝั่งของทีมชาติโคลอมเบียหญิงอยู่ 23 ปีครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยจริงๆนะครับเพราะทางด้านของโคลอมเบียหญิงเนี่ยผ่านเข้ารอบมาในรอบนี้เป็นระดับ 3 ที่ดีนะครับที่ดีที่สุดนะครับก็ทั้งหมดเก็บแต้มไปเพียงแค่แต้มเดียวครับเป็นการเอาเก็บแต้มไปแค่แบบเก็บแต้มไปเพียงแค่ 3 แต้มโดยการเอาชนะนิวซีแลนด์ไป2-0นัดล่าสุดนั้นก็โดนทางด้านของแคนาดาหญิงทุบไปนะครับพ่ายไป1-0แต่ก็ยังผ่านเข้ารอบมาได้นะครับโอเคครับคู่นี้นะครับตลาดสื่อทางต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าให้ทางด้านของนะครับ ทีมชาติสเปนนั้นดูดีกว่าที่ 1.75 นะครับให้ทีมชาติสเปนดูดีกว่าที่ 1.75 ครับและก็ในส่วนของน้ำหนักตัวทีมชาติสเปนนั้นก็ต้องบอกว่านะครับ น้ำหนักตัวทีมชาติสเปนนั้นอยู่ที่ 1.25 ครับน้ำหนักเสมอเต็มเวลา 5.75 และน้ำหนักทางด้านของโคลัมเบียหญิงนั้นอยู่ที่ 9.50 ก็ต้องบอกว่าครับ 9.50 น้ำหนักตัวแบบนี้เขาทิ้งความสำคัญแน่นอนนะครับและในน้ำหนักตัว 1.25 สเปนนั้นนะครับคือมองว่าโอกาสมีเม็ด2มีแน่ครับเม็ดแรกมีแน่เม็ด2มีแน่นะครับแต่จะมาแบบขาดๆนะครับแบบครึ่งๆกลางๆหรือจะมาแบบเต็มๆนั้นนะครับแค่นั้นเองครับมองว่าวันนี้ให้เชียร์ไปทางด้านสเปนหญิงอยู่ 23 ปีนะครับรุ่นเม็ด2เลยก็แล้วกันครับ ยังมั่นใจเหลือเกินครับให้มองไปสเปนหญิงอยู่ 23 ปีครับในรอบคิกออฟ 4 ทุ่ม 22 นาฬิกาส่วนท่านใดครับอยากจะเข้าร่วมครอบครัวนะครับอยากจะได้รับเพิ่มเติมมากกว่านี้เสือปื๊ดโน้ตไว้ในบ้านสีเขียวหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างครับเยอะแยะมากมายครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือตรงใต้คอมเมนต์นี้ก็แล้วกันก่อนจากกันวันนี้เชียร์บอลให้สนุกมีความสุขสนุกสนานนะครับแฮปปี้มีความสุขเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ